สวัสดีจุงกะแมวบองโปรนกุ๊กรบเนียวันนี้ก็มาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ โจรเธอซีติดเฮยแน่นอหลังเลิกงานนะคะ วันนี้สามีอยากกิน Tikka Masala นะคะ ก็ประเดกิเคลียนหบ Tikka Masala เนาะเวเมียนไซเนเองก็นึงเธอมาดัดแปลงโอยเนาะมุนเอนึงเธอซีเองก็มาเธอความสะอาดเตาซันประเดกิทานี่มุนเฮนึงเธอซีเฮงยวนซันไลมาดะในกระดอโดซัน เครื่องปรุงนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีซอสของ Tikka Masala นะคะ แล้วก็จะใส่หัวหอมลงไปด้วยนะคะ มีเนื้อวัวนะคะ แล้วก็จะใส่กระเทียมนะคะ ก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะ ส่วนมากเองเธอซีหลังเลิกงานเนาะอย่างเองจูนกะทงไงเจ๊ใบทุ่มเนาะค่าพลึงเวโทเองก็ต้องเธอซี เองจ่ายเองจ่ายค่าไฟรายรายชั่วโมงนะ เองก็ต้องเธอซีเนาะช่วงตลาดในช่วงโทเออรีบเธอเลย ที่บ้านเรานะคะ จ่ายค่าไฟนะรายชั่วโมงนะคะ ตอนช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มเงี้ยค่าไฟมันจะถูกลงหน่อยนะคะ เราก็รีบทำอาหารเลยนะคะทำนู่นทำนี่ไว้เรานะคะ ก็เอาเครื่องปรุงนะคะ ไปผัดให้มันหอมนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะคะ แล้วก็โคเลโคเลไปสักพักนึงนะคะ แล้วก็ใส่ซอส Tikka Masala ไปนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ ปล่อยให้มันสุกนะ เราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ ก็ปรุงแค่มีซอสมันแค่นั้นนะคะ ถ้าใครมีผักชีนะคะ ก็สามารถโรยตกแต่งด้วยได้เลยนะคะ แต่เราไม่มีนะคะ เราก็ใส่ไปแค่นี้นะคะ นี่เลยจะกินคู่กับข้าวอร่อยมากนะใหญ่ภาษาไทยเต้ากันนังเคลียขเมเนาะ <laughs> ยับเตอ